เพิ่งมาธุระเยอะก็เยอะแทะเวียกหลายเนี่ยนั่นก็ยังป้ามาอยู่ด้วยเนี่ยแต่พรุ่งนี้นะตั้งใจจะมาแต่เช้า <laughs> วันสุดท้าย
เดี๋ยวรออีกสักพักก็น่าจะออกมาแล้วมั้ง
เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้เร็วเหรอหรือว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
ต้องถามทางพี่อนุวัฒน์อะน่าจะรู้พี่อนุวัฒน์รู้
อ่า อ๋อ
ส่วนมากอันเนี้ยนั่งง่วงนอน
อืมอืม อืมได้พูดกับพี่ซีไว้จะมาก็ตั้งแต่เช้าโอ้โหเมื่อวานนี้ก็อันอะไรนะไอ้กิ่งไม้มันหักน่ะ เออ ก็ตัดออก โน่นนี่นั่นเหมือนเลิกไม่ดีพอเสร็จรถคันนี้นะเรียกมาเป็นเดือนเพิ่งเอาไปขัดสีนี่อาบน้ำแล้วก็ต่อไอ้นี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งมาแต่เช้า
เออเออเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาว่ากัน
ถ้ายังไงลองถามรายละเอียดพวกพี่อนุวัฒน์เอาน่าจะรู้บ้าง
ละ อ่า พี่แดง มันแดง แดงทั้งคู่ double แดงแล้วกันเนาะ
หานเร็วนะผมปากไวอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่เจนสวัสดีค่ะ แวะมา แวะมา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 ให้กำลังใจลุงแหละจะมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแต่เช้า มาแวบๆก็ยังดีเนาะอืมพี่เจนสบายดีเนาะอ่าโอเคโอเคค่ะข้าวหอมลุงพันธุ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยสบายดีสบายดี
สบายดีอยู่ดีมีแฮงทำคุณร่ำรวย
ค่ะ
เดินทางมาแต่ใส่จากไหน
โอ้ยมาข่อยไก่ก็มู <laughs> ดอนตาลนี่ข่อยไก่ก็มูสวัสดีว่าต้นสวัสดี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 ค่ะโอ้ดาวแม่นยังว่า
นี่บ่ เฮ็ดหยังอยู่
มาแล้วก็
ความบ่ไกลก็มู่
นะคะ ก็ย่ามากับน้องปอมาแล้ว
ไก่ก็มูนั่นแหละจังเลยว่า
ถึงบอกแล้วเมื่อเช้า
เอาสวัสดีพี่หวางสวัสดีพี่หอมสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ
บอกว่ากอมาขอบคุณค่ะนะคะ
มาถึงแล้วสวัสดีย่าชี
มินกอนะคะ มากับใครมากับใคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
ก็จ๋าก็มากับใคร
แมงครับเอ้ยไม่ใช่แมงเบาทับภูเนาะ
ก็มากับ กับทัพภู
มาคนเดียว แต่จะมาบอกพี่หอมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น่ะซีมาแต่เสาเลยวัง
มาเลยมาเลย
หมายถึงว่าจะมาอยู่ตลอด
มาเลยนะคะ
เมื่อวานนี่ก็ยากไม่ได้
นะคะ พรุ่งนี้อีกนะคะกอมานะกอจ๋ากอมานะกออยู่ใกล้
เปิดเพิ่นมัวแต่เก้า ฮะ เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อเช้าพี่ทัก ทักยะวุ่มทักขอนไม้พี่บอกว่าเออนึกว่าเขาอยู่ใกล้กันนี่
อ่า อ่าอ่า
มานะคะ เป็นกำลังใจลุงนะคะ ลุงพูดถึงนางตลอดเด้อ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน
คุณลุงพูดถึงนะคะ จะมีขอนไม้เออ
ขายสิได้ลุงได้ได้สองร้อยไอ้โจโทรมาพี่โกขึ้นขายสิลุงป้าบอกว่าให้ขาย วันนี้มันก็โทรมาเย็นนี้ขายเลยนะ
ที่ลุงพูดถึงนะคะ คือขอนไม้แล้วก็ยาอุ้มและน้องโกเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ลุงพูดถึงนางตลอด
ใช่ใช่ลุงก็จะแบบฝากช่องให้ด้วยนะคะกอช่องน้อยๆแต่ว่าลุงคนก็ไม่เคยลืมนะคะ
ค่ะลุงฝาก ค่ะก็กอมาช่วยงานลุงนะคะ
เออ ใช่
มาช่วยตั้งแต่เราย้ายปลูลุงพูดถึงตลอดนะนาง
มาช่วยงานลุงนะคะ เออแล้วก็ไป
อ่า
เขาเรียกอะไรนะ เปิดทีพีสกินเนาะคือกอเป็นคนชอบสนุกเลยพี่น้อง FC
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนะคะคุณชื่ออะไรเดี๋ยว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 
ไปแล้วก็ไม่ได้ห่วงละเออเขาพาออกเต้นก็เต้น
พี่ขอ ใช่ไหมสนุกเดี๋ยวแอดขอตอบอัน FC นะคะเนาะเดี๋ยวแอดขอตอบชื่ออะไรเดี๋ยวขอดูก่อนคนเท่า
อ่าใช่ใช่ ไหน
ขอตอบอันคน FC
พี่หอมอยู่ไหนอะเอาพักที่ไหน
พี่หอมพักที่ของพี่บุญขวัญ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เพื่อนนะคะพักหอเพื่อนนะ
อ่าอ่า
ค่ะ เพื่อนบุญขวนนะคะ หอนางนางมีหอให้เช่า
อ๋อมีหน้าล่ะ
หอนะตัวเองบ้านไกลนี่ไหม
ก็ไม่ไม่ไกลมากเออ
กิโล
เกือบสามสามสิบ
มานอนกับพี่
ไม่เป็น
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลับนอนกับพี่ก็ได้
ไม่มันทิ้งย่าไม่ได้ก่อนอ่ะเออ
ใช่นะโหนะ
แล้ววันนี้นะที่ไอ้นั่นไม่ได้ก็เนี่ย ติดรถอยู่เนี่ยป้าเอาป้ามาไอ
อ๋อมาด้วยใช่ไหมอ๋อนางมาแวะเฉยๆนะคะงั้นจะชวนนอนด้วย
หาหมอใช่นี่เขา อ่ามาแวะแต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาอยู่ด้วยนะคะ
มาเลยมาเลยพรุ่งนี้มาเช้าๆเด้อเอาข้าวเหนียวมาด้วย
FC ใช่ใช่ เออ เออเออเออเดี๋ยวจะนึ่งข้าวเหนียว
เอาน้ำพริกมาให้พี่ด้วยเนาะน้ำพริก
เออ
น้ำพริกไหนก็ได้ไม่
นะ จ้าจ้า
ค่ะน้ำพริกกับหน่อกับอะไรนี่แหละแอนหอมชอบ
หน่อไม้เดี๋ยวจะไปหาหน่อไม้ต้มเดี๋ยว FC มาทานข้าวเช้าข้าวเที่ยงด้วยกัน
ค่ะ ซื้อเอาซื้อเอา ค่ะ
โอ้มันต้องซื้อซื้อทำไมเราเออ ซื้อทำไมล่ะเอ้าออกมาแล้วเหรอ
เอา เอาข้าวสารมาให้พี่สักหน่อยเด้อ
เออข้าวเหนียวนะวะ
เออเออเออ
อ่าได้ได้ได้
พี่นอนที่จำปาดงข้าวบ้านพี่แข็งค่ะลุงมาแล้วเหรอลุงออกมาเหรออ๋อค่ะ
เหรอ
ใครมาแม่
อ่า
ถ้าลุงมานะคะดูคลิปแล้วค่ะนะคะ
เออเหรอ อ่าอ่าอ่า
ลุงน่ารักจะตาย
เออดู
ผลนั่นน่ะ
อ่าเดี๋ยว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 อะไรเดี๋ยว
ลุงจะนั่ง
อ๋อเออเออนี่พี่น้อง FC พี่พี่พี่สาวกับน้องสาวเห็นกันก็จะประมาณนี้นะคะพี่หอมน่ะ
มันเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
พี่หอมน่ะเถียงกอว่าให้กอดุกอด้วยวันนั้นน่ะที่กอบอกว่าโอ้มันจะอยู่ในสวนยางเนี่ยอืมกอพูดแล้วพี่หอม
ก่อนเดี๋ยวปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อน stop ก่อนนะคะ
สัตว์อะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออพี่หอมบอกว่าที่พี่หอมดุ
ว่าไง แล้วก็ว่าไงอะพี่นะวันนั้นพี่ลืม
พี่หอมก็ดุกอไง
เออ เออนั่นนะนั่นนะพี่ไม่รู้พี่โง่เอง
วันโน้นอ่ะ อืม
พี่โง่เอง
เออ
พี่โง่เอง
ก็รู้ก็ตั้งแต่วัน
แต่แต่แต่มันมันน่ะ จะให้ลุงอันยอมหัวมันทุกอย่าง จะให้ลุงมันจะให้ลุงยอมมัน
อ่า
มันมาควบคุมมันควบคุมลุงมันว่าลุงเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรที่ลุงด่ามัน
อ๋อเอาเอาเอาของกอปิดเสียงที่ไหนแล้วนี่ มันปิดเสียงตรงไหนแล้ว
โอ้ตัวเอง.